การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ข้าพเจ้า นางสาว Kunjira Thanongsin ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานเป็นไปตามที่กคศ.กำหนด ชั่วโมงการสอนจำนวน 16 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รับผิดชอบสอนรายวิชาชีววิทยา 1 จำนวน 12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 4/4 4/7 และ 4/9 รับผิดชอบสอนรายวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ 1 จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2 กิจกรรมชุมนุมจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 และกิจกรรมจริยธรรมสาธารณประโยชน์จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ข้าพเจ้าจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และสร้างพัฒนาสื่อการเรียนการสอน รายวิชาชีววิทยา 1 และรายวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ 1 ตรวจภาระงานตามที่มอบหมายให้นักเรียน งานที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การโฮมรูม การเยี่ยมบ้านของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 และการติดตามนักเรียน การปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา รวมทั้งการสอนซ่อมเสริมนักเรียน งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รับผิดชอบหน้าที่กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการงานแผนงาน รับผิดชอบหน้าที่คณะกรรมการงานประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน รับผิดชอบหน้าที่งานประชาสัมพันธ์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รับผิดชอบโครงการห้องเรียนสีขาวของนักเรียนชั้นม.4/4 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้ามีการจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้รายวิชาชีววิทยาให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ โดยมีการพัฒนารายชีววิทยาและหน่วยการเรียนรู้รายวิชาชีววิทยาให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น และสามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ได้ 1.2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร โดยมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง 1.3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง 1.4 สร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ และสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน มีการพัฒนารูปแบบของใบกิจกรรม ทั้งออนไซต์และออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ได้ทุกสถานการณ์ 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีการประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง และนำผลการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนมาใช้แก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ 1.6 ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา ข้าพเจ้ามีการศึกษาวิเคราะห์ และสังเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยศึกษาสภาพปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 4/4 4/7 และ 4/9 โดยทำการบันทึกข้อมูลหลังแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อนำผลการวิเคราะห์มาแก้ปัญหา และพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียนต่อไป 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เหมาะสมสอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะการทำงาน การเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการอบรมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 และนักเรียนที่ข้าพเจ้าทำการสอน จัดทำเอกสารงานประจำชั้นแบบประเมินผลการเรียนและรายวิชา โดยมีข้อมูลเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้แก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 ที่ประจำชั้นทั้งแบบเยี่ยมตามสภาพจริงและออนไลน์ ติดตามนักเรียนโดยทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ในงานโครงการต่างๆที่ได้รับมอบหมาย งานโครงการต่างๆที่โรงเรียนแต่งตั้งให้ เช่น ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการรับสมัครนักเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการตรวจกระดาษคำตอบและตรวจทานกระดาษคำตอบวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับการสอบคัดเลือกนักเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการจัดกิจกรรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม จิตอาสา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมพื้นฐาน 12 ประการ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการจัดกิจกรรมเปิดโลกกว้างทางการศึกษา พัฒนาเด็กไทยเก่งดีมีสุข สู่ยุคพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2566 ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการการดำเนินการประชุมผู้ปกครองนักเรียนผ่านระบบออนไลน์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยเลขานุการในคณะกรรมการการจัดการแข่งขันกีฬาสีต้านภัยยาเสพติด ครั้งที่ 46 ปีการศึกษา 2566 คณะโชติสิริ สีม่วง และปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการจัดกิจกรรมค่ายพัฒนาทักษะการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ และกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ เป็นต้น 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าเข้าร่วมประชุมผู้ปกครองผ่านช่องทางที่เหมาะสมตามสถานการณ์ สื่อสารกับผู้ปกครองผ่านกลุ่มไลน์ ติดตามการเรียนรู้ของผู้เรียนหลายช่องทาง และจัดตั้งเครือข่ายผู้ปกครอง ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองโดยการเข้าร่วมอบรม ประชุม สัมมนา ตลอดปีงบประมาณ 2566 เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะในหัวข้อที่เหมาะสมกับระดับของตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา รวมถึงรูปแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อนำความรู้มาพัฒนาสื่อและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทั้งรูปแบบการอบรมแบบปกติ และการอบรมออนไลน์ 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC นำความรู้ที่ได้มาสร้างสื่อและนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ที่ข้าพเจ้าทำการสอน 3.3 นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้านำความรู้ความสามารถที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาปรับใช้และพัฒนาการจัดการเรียนการสอน รวมถึงการพัฒนานวัตกรรม สื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่อง ผลการจัดการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน เรื่อง การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่มีต่อความสามารถในการแก้ปัญหาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย สภาพปัญหา ในการเรียนวิชาชีววิทยา1นั้น นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนในเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ผ่านเกณฑ์น้อยกว่า70%เนื่องจากในบทเรียนนี้มีเนื้อหาค่อนข้างมาก นักเรียนยังมีความสงสัยและไม่เข้าใจมากที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับบทเรียนอื่นๆ อาจเป็นเพราะเนื้อหาในเรื่องดังกล่าว เป็นเนื้อหาที่นักเรียนคิดว่าเป็นสิ่งใกล้ตัว ไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าที่ควร หรืออาจเป็นเพราะสาเหตุอื่นๆ เช่น การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นแบบบรรยาย ไม่มีการลงมือปฏิบัติทดลอง ส่งผลให้นักเรียนเกิดความเบื่อหน่าย นักเรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถคิดเป็น ทำเป็น และแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง จากสภาพปัญหาดังกล่าว ครูจึงมีความสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน เนื่องจากกิจกรรมการเรียนรู้ดังกล่าว เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างองค์ความรู้ใหม่ด้วยตนเอง โดยใช้ปัญหาจากสถานการณ์จริงมาเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการค้นคว้า มีการทำกิจกรรมร่วมกันเป็นกลุ่ม เพื่อให้ได้มาซึ่งทักษะการแก้ปัญหา อันจะเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนสามารถเรียนวิชาชีววิทยามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วิธีดำเนินการให้บรรลุผล 1. ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย เพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องตามตัวชี้วัดต้องรู้ และตัวชี้วัดควรรู้ในรายวิชาชีววิทยา 2. ศึกษาแนวคิด ทฤษฎี ความหมาย และหลักการจัดการเรียนรู้ รูปแบบใช้ปัญหาเป็นฐาน 3. จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบใช้ปัญหาเป็นฐาน และจัดสร้างแบบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ซึ่งมีลักษณะเป็นข้อสอบอัตนัยเติมคำตอบ 4. นำแผนจัดการเรียนรู้และแบบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบเพื่อหาค่าดัชนีความสอดคล้อง IOC จากนั้นดำเนินการปรับปรุงแก้ไข แผนการจัดการเรียนรู้และแบบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ 5. ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่สร้างขึ้น 6. ดำเนินการบันทึกหลังสอน ซึ่งเป็นการสะท้อนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 7. นำข้อมูลที่ได้มาดำเนินการวิเคราะห์ผล เพื่อจัดทำเป็นวิจัยในชั้นเรียนต่อไป 2. ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง 2.1 เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 4/4 4/7 และ 4/9 ร้อยละ 70 หลังเรียนด้วยการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน 2.2 เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 4/4 4/7 และ 4/9 มีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบใช้ปัญหาเป็นฐาน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมอยู่ในระดับมาก องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการห้องเรียนสีขาวชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้ควบคุมดูแลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 เข้าร่วมการเลือกตั้งประธานนักเรียน โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย ปีการศึกษา 2567 ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้ควบคุมฝึกซ้อมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 และเข้าร่วมกิจกรรมการจัดจำหน่ายสินค้าและแสดงผลิตภัณฑ์ของนักเรียนตลาดนัดอาชีพ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีวินัย มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก มีจิตอาสา มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และข้าพเจ้าดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการคณะครูทุกท่าน และนักเรียนทุกคนที่ได้ส่งเสริมและช่วยเหลือในการทำงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ไว้ ณ โอกาสนี้ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ